หนึ่งนาทีที่ดินสวยวันนี้ผมมีที่ดินเขตหนองจอกนะครับผมนะตารางวาละ ห้าพัน บาท ติดถนนเส้นประชาสำราญถือว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจมากครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากเขตตลาดหนองจอก เก้า กิโลเมตรครับแปลงที่ดินมีขนาด สามสิบเก้า ไร่ สอง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา แขวงคลอง สิบสอง เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร แวดล้อมไปด้วยหมู่บ้านใหญ่ มีสถานีตำรวจห่างออกไป สี่ กิโลเมตรมีหมู่บ้านจัดสรรอยู่โดยรอบ แปลงที่ดินตั้งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลลำลูกกาเพียงแค่ สาม กิโลเมตร ภายในแปลงที่ดิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทุ่งนาครับ ตรงกลางจะมีบ่อน้ำตื้นนะครับนะ เป็นบ่อเก็บน้ำ ความลึกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร สามารถพัฒนาไปเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรร โกดังเก็บสินค้า บ่อตกปลา คาเฟ่กลางทุ่งนาได้ แปลงนี้ห่างจากรถไฟฟ้าสายสีชมพู สิบเก้า กิโลเมตร เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนครับ ตารางวาละ ห้าพัน บาท เรามีคลิปรีวิวอธิบายละเอียดจัดเต็มเลยอยู่ทางช่อง YouTube ครับ ใครสนใจก็โทรเบอร์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับ